SurfSkate มันเล่นยากตรงไหนเนี่ยอะไรใครบอกยากเนี่ยสะบัดเอวไปมาไปมา ขึ้นแล้วก็อย่างเงี้ย อุ้ย เอา เอา พออุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่วันนี้ผมก็มาวันแรกเลยเนี่ยไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเลยมันเป็นยังไงเซิร์ฟสเก็ต แค่นี้ใครบอกยากสะบัดเอวไปมาไปมาเดี๋ยวมาดูกันผมบอกตรงๆเลยไม่เคยเล่นและไม่เคยลองที่ไหนเลย
นี่ไงมาแล้ว
เนี่ยยากตรงไหนมาเดี๋ยวลองกันเลยครั้งแรกพี่แจ็คอันนี้มันมีกี่ระดับเนี่ยอันนี้มันระดับอะไร
ระดับที่เล่นไปแล้ว
อ๋ออันนี้ระดับเล่นเป็นแล้วมันจะวงอู้มันจะเอียงเยอะเนาะ
นู่นเองไปเล่นอันใหม่อันนี้เล่นไม่ได้
นี่ อันไหนระดับมือใหม่มันเป็นไงระดับมือใหม่
จะไม่โยกมากไง
เล่นครั้งแรกต้องไปเลยปะ
ยืนให้ได้ก่อน
ยืนกันนะ
นี่ครับเวลาขึ้นอย่างนี้ครั้งแรกเท้าฝา
เท้าที่เราถนัด
เท้าฝา เอ็นหน้าเท้าฝาเท้าซ้ายฝาฝาขึ้นตรงเหยียบตรงประมาณน็อตแล้วก็เดินเนี่ยถัดไปแล้วก็ขึ้นมา นี่ครับง่ายๆครับไปค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆแบบนี้แบบนี้ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
มันยากตรงไหนเนี่ย ขึ้นแล้วก็อย่างเงี้ย อุ้ย ทำไมมันไปเองเรายังไม่ทันไปเลยตัวยังไม่ทันไปเลยไอ้นี่ไปแล้วอะไรวะมันยากตรงไหนวะเนี่ยดูเอาไปดิไปขึ้น ขึ้นดิ เอาไปเลย เฮ้ยพอได้พอได้ พอได้แต่เลี้ยวไม่เป็นเลี้ยวไม่เป็น <laughs> มันไม่ไปอ่ะอ๋อต้องขึ้นก่อนให้มันวิ่งก่อนเหรอ
เนี่ยแล้วโยกเหมือนฮูลาฮูปอ่ะ
เอา
ใช่มันต้องให้ ฮูลาฮูปอ่ะ
ไปดิ ไป <laughs> มันก็ไม่ได้ง่ายนี่หว่า อันนี้อะไรครับเนี่ย
ไอรอนแมน
อ๋อ
ลองค่อยๆทรงตัว
ค่อยๆทรงตัวขึ้นตรงไหนก่อนเนี่ย
นี่เวลาขึ้นอันนี้มันเป็นไฟฟ้านี่นะขึ้นมันต้องใช้ความทรงตัวอย่างเร็ว
อ๋อ
มันงั้นล้มนะดูดีๆนะขึ้นดีๆนะเนี่ยมันกดบังคับเลี้ยวซ้ายฝาคืออยู่ที่เท้าเรา มัน balance เอง
อ๋อ
นี่เห็นปะ
เฮ้ยอันนู้นยากไปเอาอันนี้หน่อยดีกว่ามันจะง่าย
วิธีขึ้นไหมง่ายสุดนั่งบนนี้
อ๋อนั่งแล้วเหยียบก่อนเลย แล้วก็ไปได้เลย
เนี่ยนั่ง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 อย่างนี้แล้วค่อยๆยืนเหมือนเนี่ยเห็นป่ะ
อ๋ออ๋อนี่ก็ง่ายหน่อย
ค่อยๆทรงตัว
อ๋อค่อยง่ายหน่อยแบบนี้โอ้ยสบายสบายแบบนี้สบาย
ต้องเก่ง สบายมาพี่ถ่ายให้
อ๋ออย่างนี้โอ้ยสบายเลยอย่างงี้ให้มันตรงก่อนใช่ไหมถึงจะอยู่นิ่ง
ตรงค่ะ
แล้วมันทำไมมันไม่อยู่นิ่งอ่ะ จะรีบไปไหนล่ะยังไม่ทันยืนเลย
ค่อยๆ
<laughs>
ไอ้ขวย
ไป ไม่ครับเอานี้ดีกว่าเอานี้ต่อดีกว่า
อันนี้สองอันนี้เอาได้
อันนี้เหรอ ถอยถอยป๊าป๊าจะเล่นแล้ว พอได้พอได้ ได้อยู่ได้อยู่ ไปไปไปได้ไป เฮ้ย เฮ้ย ไปได้ไปได้ ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่ต้องรีบ เออไม่ต้องรีบไปมันมีเนินช่วย หยุดทำไมอ่ะ เนี่ยพอได้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปอีกไปอีกว่านอนง่ายกว่าว่ะ เอาเรื่องอยู่นะมันไม่ได้ง่ายเลยนะเห็นเขาบิดไปบิดมามันดูเหมือนง่ายไงเนี่ยมันถอยหลังอ่ะมันถอยหลังอ่ะอ๋อต้องไอ้นี่ก่อนต้องค่อยๆถ่ายไปก่อน เอาไงให้มันเป็นภายในชั่วโมง2 ชั่วโมงนี้วะจะได้เท่ก็เข้ามั้งเห็นเขาเล่นกันเท่ไงไอเราก็อยากเล่นเป็นมั้งไงเนี่ยดูเขาเล่น แป๊บเดียวไปเลยเห็นปะ ดูเด็กดิ ยกล้อด้วยเป็นไงอ่ะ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 เอาไงให้มันไปดีวะ
2,000 years later.
อ่ะวันนี้ก็เป็นวันที่2ที่ผมมาฝึกเล่นวันนี้ก็ไม่ได้ไปนู่นหรอกสนามกีฬาก็มาเล่นแถวท่าน้ำแหล่งที่วัยรุ่นรวมตัวกันเล่นเซิร์ฟสเก็ตแถวนี้นี่วันนี้ผมจะพามาหาอาจารย์สอนเซิร์ฟสเก็ตเลยอยู่นู่นเล่นอยู่เล่นอยู่ พี่เอาดีครับ
สวัสดีครับ
มาหาโดยตรงเลยโอ้โหเห็นพี่
ตั้งใจมาเลยเปล่าเนี่ย
ตั้งใจเลยก็พี่เป็นอาจารย์สอนไม่ใช่หรอก
ครับผม
ผมก็เพิ่งรู้ว่าเห็นในเฟซไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่เนี่ยผมก็จะมาให้พี่สอนแบบ basic basic ก่อนว่าเริ่มต้นการเล่นเนี่ยมันเป็นยังไง
อันดับแรกเราต้องมีแผ่นสเก็ตก่อน เราต้องมีแผ่นสเก็ตก่อน
อันนี้มันสเก็ตเด็ก
<laughs> นี่แผ่นเซิร์ฟ
อ่ะ
เริ่มแรกเราต้องขึ้นยืนบนแผ่นก่อนครับ เอาขาข้างที่เราถนัด
ถนัดข้างนี้นะ
ขวานำเริ่มใช้ขาหลังไถนิดนึงก่อน
อ่ะ
ขาหลังไถแล้วขึ้นยืนตรง tail ขาหน้าบิดวางขนาน
ไปนะ อ๋อ ไป อุ้ย
พอ
อุ้ยอุ้ย
พอขึ้นยืนบนแผ่นทั้งสองขาแล้วขาหน้าจากที่ยืนตรงแบบนี้ให้มาขนานกับล้อ
อ๋อ
ขนานกับล้ออยู่ที่น็อตตัวที่2 ครับนี่น็อตตัวแรกน็อตตัวที่ 2ให้ยืนขนานแบบนี้เลยขนานแบบนี้เลยพร้อมที่จะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายได้ทุกเวลา
อ๋อ ตรงนี้เลย อ๋อ ต้องทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้าหรือข้างหลัง
ทิ้งน้ำหนักไว้ข้างหน้า ครับทิ้งน้ำหนักไว้ข้างหน้าทิ้งน้ำหนักขาหน้าไถออกตัวนิดนึงขึ้นยืน
ทิ้งให้มันไปข้างหน้า ไป
tail แล้วบิดขวาง
ขึ้นไป เฮ้ยพอได้พอได้ พอได้พอได้
ขาหน้ายืนขนาน
บิดปะ
ขาหลังยืนตรง tail
เมื่อวานผมเล่นของมือใหม่ไงมันเลี้ยวไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ มันพอได้แต่พอมาเล่นอันเนี้ยของแบบคนเป็นแล้วใช่ปะล่ะ
อันนี้เขาจะปรับให้หน้ามันไว
ใช่ มันจะเอียงแบบเยอะๆเลยอ่ะ
ทำให้เลี้ยวได้เยอะเลี้ยววงแคบ
อันนี้คือเบสิกเลยง่ายๆอ่ะถ่ายไปหน่อยนึง
ใช่ขึ้นก่อนต้องขึ้นยืนให้ได้ก่อนว่า ครับถ่ายไปให้ตัวนิดนึง
ไป
แล้วบิดยืนขนาน
อ๋อต้องบิดเหรอ เฮ้ย มันก็พอทรงตัวได้นะบิด เห็นเขาบิดไงเงี้ย
อย่าลืมว่าขาหลังต้องยืนตรง tail
อ๋อ
แล้วก็ขาหน้าบิดขนาน
อืม
ครับผมแล้วพอเวลาจะไถให้ตัวขาหน้ายืนชี้ไปตรงแผ่น ชี้ข้างหน้าพอไถให้ตัวมันไหลไปนิดนึงยืนขนาน
เฮ้ยพอได้พอได้เมื่อวานเล่นทั้งวันเลยตั้งแต่5 โมงยัน1 ทุ่มไม่ได้อะไรเลย
ขาหลังต้องยืนตรง tail เพราะว่าเวลาที่เรายืนขาชิดๆกันเนี่ยเราจะไม่มี
อืม
balance ถ้าเรายืนขาหลังไว้ที่ tail เราจะมีการทรงตัว พอเราขึ้นยืนได้ทีนี้จะเป็นการปั๊มแผ่น
อ่ะ
คือย่อยืดครับย่อเวลาย่อ
อ๋อ
ยืดย่อเนี่ยให้เรางอหัวเข่าน้ำหนักเราจะไปทิ้งที่ส้นเท้าแผ่นจะเลี้ยวไปทางขวาอันนี้คือขวานำนะถ้าเกิดคนซ้ายนำก็ย่อ น้ำหนักจะทิ้งที่ส้นเท้าเหมือนกันแล้วจังหวะ
ย่อให้มันไปข้างหน้า
ย่อใช่ครับพอเราย่อปุ๊บแผ่นจะเฉียงพอเรายืดแผ่นมันจะไป
อืม
คนละทางกันแล้ว เมื่อเราทำสลับกันซ้ายขวามันจะแผ่นมันจะไหลไปด้านหน้า
โอ้โห ครับ อ๋อพอเข้าใจแล้ว อ๋อพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมลองเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
ถ้าใครสนใจอยากเล่นเซิร์ฟสเก็ตเป็นเนี่ยติดต่อได้ยังไงครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
อ๋อเดี๋ยวไปตัดต่อเอามีช่องทาง Facebook อะไรไหมครับ
มี Facebook ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย
ชื่ออะไร อ๋อตรงนี้นะ
โอเค
มันจำชื่อไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นก่อนเดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศพวกพี่ๆที่เล่นกันแบบ คล่องแล้วอะไปดูว่าเขาเล่นกันยังไงไป เฮ้ยไปพอไปเฮ้ยมันสนุกอะมันเพลินเดียวพอรู้ตัวว่าเล่นเป็นแล้วมันเพลินอะมันถือว่าได้ออกกำลังกายด้วยพี่อานี่มันเล่นยากปะ
ไม่ยากครับไม่ยาก
เหมือนยากนะ เสียงง่าย คือมันง่ายไปเลยอะ เล่นได้ค่าเดียว
ยืนขึ้นมานิดนึงพอถ่าย ยืนขนาน แล้วก็พลิกแท็กไป
อุ้ยทำไมผมทำไม่ได้อ่ะ คือในยากสุดเลยอันนี้ง่ายง่ายตั้งตัวไม่ทันอาจจะง่ายก็ง่ายเลยยาก เอาอันใหญ่พอแล้ว <laughs> เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนี่ก็จะดึกละ เนาะ
อะไรคุณ
ผมจะมาขอบคุณที่พี่ให้ผมยืมเซิร์ฟสเก็ตเพราะว่ามันก็ราคาหลายตังค์อยู่เท่าไหร่นะพี่
โอเคครับ ไม่แพงไม่แพง 3,000 กว่าบาทพอฝึกเล่นได้
ยุคนี้ก็ พอเล่นได้
ก็ดีดีดีเลยแหละเรียกว่าดีเลยสำหรับเล่นทั่วไปเล่นได้ทั้งแบบพื้นฐานแล้วก็เล่นแบบท่ายากๆก็ได้นะ
ไม่ถึงหมื่น ค่าน้ำในตลาดสุพรรณตรงเนี้ยเขาเล่นกันทุกวันเปล่า
ทุกวันครับไม่มีวันหยุดถ้าฝนไม่ตกหยุดแค่วันที่ฝนตก
เมื่อกี้ฝนก็ตกทำท่าจะตกนะ
ตกแล้วเนี่ยแห้งก็เล่นได้ต่อมันแห้งไว
เล่นกันทุกวัน
เยี่ยว อะไรอ่ะ
ก็ดีนะว่าเป็นกีฬาที่ได้ออกกำลังกาย
ชอบไหม
ชอบถ้าว่างก็จะมาเล่น
มาหัดเล่นทำไมอ่ะ
แต่ว่า ขอยืมไปก่อนนะเพราะไม่มีตังค์ซื้อ
มาเล่นทำไมมาเล่นเพราะ
มันสนุกมันมันดีอะมันแบบคนเล่นไม่เป็นแล้วมาเล่นเงี้ย
อ๋อ
พอมันเล่นเป็นปุ๊บเฮ้ยมันเท่มันสนุก
อยู่ดีๆอยู่ดีๆอยู่ดีอยากเล่นนึกว่า
แล้วมันได้เหงื่อด้วย
ได้ออกกำลังกายด้วยผมมาเล่นก็เพราะว่าเห็นสาวๆเยอะผมก็ชอบไงหาเรื่องมาเล่นดูสาว
ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามช่องเหน่อไปไหนด้วยนะครับ ก็คลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนกันต่อก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้แจ้งเตือน
เอ๊ะมาอยู่นี่ไม่ได้ยินนะ
นี่ผมมีตัว
อ๋ออ๋อ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย